สวัสดีครับผม เมื่อนี้มีงาน ผาสั่นตอกนะครับ ผาสั่นตอก3รุ่นมาแนะนำครับ ผาสั่นตอกยิงหนูเลยเนี่ย ใกล้ฤดูกาลเข้ามาเลยนะครับ ใกล้จะฮอดฤดูกาลแล้ว เมื่อนี้มาแนะนำ3รุ่นครับ ตัวแรกครับรุ่นแรกเป็นรุ่นธรรมดานะครับ ครับสวยงามครับ ผาสั่นตอกนะครับ80เส้นครับ ตัวนี้เป็นรุ่นธรรมดา 1,300 รวมส่งนะครับ บ่รวมเก็บปลายทางนะครับแต่เก็บปลายทางมีบวกเพิ่มอีก50 บาทครับ สะดวกโอนก็ได้ครับปลายทางก็มีให้ครับ มาชมกันครับ ไก่นี่เป็นไก่สแตนเลสนะครับ ไก่สแตนเลสเซฟนกอย่างดีนะครับบ่กิกกอกนะครับบ่แม่นสังกะสีนะครับสแตนเลสเงาๆเลยนะครับ อายุการใช้งานยาวๆครับผม บ่ได้ใส่ไก่เหล็กนะครับถ้าเป็นม้วนตัวดำๆนั่นจะเป็นไก่เหล็กนะครับ เองผมมีไก่สแตนเลสเหลี่ยมๆเงาๆเลยนะครับ ของดีแน่นอนครับผม ไก่ตัวละ300-400ครับบ่ได้เอาของขี้ไล่มาใส่กันแล้วกันครับผม ใช้งานกันยาวๆกันไปเลย 1,300 บาท รวมส่งโอน ได้1ลูกกับยาง1คู่นะครับ ได้ไปพร้อมยิ่งนะครับ 1,300 บาท ตัวที่2ครับรูปลักษณ์ภายนอก เหมือนกัน สวยงามเหมือนกัน กับตัว 1,300 ครับ ตัวนี้ พิเศษขึ้นมาคือ มีร่องเก็บดอกสำรอง1ลูกนะครับ ตัวนี้ 1,500 บาท รวมค่าจัดส่ง ต่อไปทางกับบวก50 บาทครับ ก็เป็นไก่สแตนเลสเหมือนกันครับไก่สแตนเลสเซฟนกเหมือนกัน มาชมลองเก็บลูกสำรองครับ นี่ครับ จะมีเก็บดอกสำรองใน1ลูกนะครับ รุ่นนี้ 1,500 บาท วิธีใส่ลูกสำรองก็ เอาก้นลูกดอกใส่เข้าไปท่อทองเหลือง เขาว่างลงไปดิมันสิเป็ดมันสิพาดเขานะครับ ว่างลงไปมันสิยังอยู่สี่ วันนี้เขากด ลงไปนิดนึง ปลายมันสิ เขาล็อก มันสิล็อกนี่ครับ มันสิดูดเข้าไป เอามันอยู่สี่แล้วเฮ็ดจังได๋ก็บ่หลุดครับ บ่มีหลุดครับเคาะจังได๋ก็บ่หลุดครับ นี่ครับ นี่คือตัวเก็บลูกสำรองในหนึ่งลูกเป็นแนวนี้ครับผมที่ปลดก็ กดครับ นี่ครับจับเงียงมันนี่แหละกดลงมันก็จะออกมาครับเราก็ถอดออกมา วิธีใส่ก็ วางลงไป นี่วางลงไปให้ท่อก้นลูกดอกลงไปให้ท่อทองเหลือง แล้วก็กดใส่นิดนึงครับมันก็สิเข้าไปจังซี่ เวลาเอาออกก็กดลงคือกัน กดลงมันก็สิออกมาเดี๋ยว มันก็ถอดออกมา ถอดออกมาเราก็ใส่ ถึง ยิงคู่มันคือว่าตัวที่สองที่มันเข้ามา หลังจากเขายิงตัวแรกไปแล้วนะครับ หรือว่าดอกแรกเขายิงบ่ถึง <laughs> เขาก็สามารถเอาดอกสำรองออกมาใส่ ได้เร็วครับ มันสิไวกว่า เขาออกมาจากกระบอกหรือออกมาจากถุงยางครับเพราะว่า มันดึงออกมาจาก มือเขาถืออยู่ ดึงออกมาในขณะที่มือเขาถืออยู่ นี่ยิงตัวแรกไปแล้วมันห้องตัวที่สองมันเข้ามาเขาก็ ถอดเอาดอกสำรอง เอาเราก็มาใส่ นี่ครับเก็บดอกสำรองได้หนึ่งลูก 1,500 บาทรวมส่งครับ มารับหน้าร้านก็ได้อีกราคาหนึ่งนะครับมารับเอง ได้อีกราคาหนึ่งถือลงกว่าเก่าครับ มาชมตัวที่3มาเลยครับ ตัวที่3เป็นแบบ เก็บดอกสำรองได้2ลูกแล้วครับ นี่ครับ รูปร่างภายนอกคือกันหมดครับ เหมือนกัน แตกต่างกัน แค่ออปชั่นนิดหน่อยครับ ตัวนี้ 1,600 บาทรวมส่งครับ รวมส่งโอน 1,600 บาทถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับรุ่นเก็บ ดอกสำรองได้2ลูก นะครับคือกันครับตัวนี้ก็ เสียบแล้วก็กดคือกันครับ เก็บดอกสำรอง เสียบแล้วก็กดนี่มันสิได้เก็บดอกสำรองยิง42นะครับหนักกับเบาคือเก่าครับเพราะว่าลูกดอกห้องกับบ่ถึง ดอกนึงก็บ่ถึงขีดอยู่แล้วล่ะเพิ่มขึ้นนิดเดียว บ่หลุดครับ นี่ครับ ตัวนี้1,600แต่ว่า แถมแค่หนึ่งลูกนะครับแถมหนึ่งลูก กับยางหนึ่งคู่นะครับพวกดอกสำรองนี่ ต้องซื้อเพิ่มนะครับดอกละ80 บาทครับผม หรือว่าถ้าเฮ็ดนั่นได้ก็ไปเฮ็ดเองก็ได้ใส่ก็ได้ครับ 1,600 บาท พร้อมยิง รวมส่ง